สวัสดีค่ะ เจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ ตอนนี้เราจะไปทานข้าวข้างนอก เรามีนัดทานข้าวกันกับพี่สาวอยู่ข้างหลัง แล้วก็โอก้าซัง และคุณคุนี่อยู่ข้างหน้านะคะ วันนี้เราก็จะไปทานข้าวกันหอยค่ะ เราจองร้านหอยไว้นะคะ ไปกันค่ะ ไปกินกันเด้อค่ะเด้อ ไปกินหอยกันค่ะ หอยนางรมค่ะ เดินทางกันค่ะ วันนี้ก็ขมุกขมัวหน่อยนะคะ 4 โมง เอ้ย บ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ เรานั่งแท็กซี่ MK นะคะ ภายในรถแท็กซี่นะคะ เราจะไปร้านที่เราจองกันไว้ค่ะ เราจองกันไว้ 4 โมง เราออกเดินทางบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ ไปกันค่ะ ภายในรถนะคะ พี่ออก้าซัง พี่สาวอยู่ข้างหลังนะคะ พี่สาวไม่อยากออกกล้องนะคะ โอเค Suku-chan take about how long go to a restaurant?
10 minutes?
Huh? 10 minutes?
うん、10そうやで。
โอเค น่าจะ 10 นาทีค่ะ จากนี้ไปนะคะ ไปถึงร้านอาหารค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ ถึงกันแล้วค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ เรามากันสี่คนค่ะ ไม่ทราบว่าน้องของคุณผู้นี้จะมาอีกไหมคะ คุณคนนี้ผ่าตัดมาค่ะ ก็เลยต้องบล็อกหลังอยู่นะคะ
渡んの12分ぐらいかかんのかな。
Go go ไปกันค่ะ เข้าไปในร้านกันนะคะ มีอะไรมั่ง นี่คือร้านหอยค่ะ
4時からで、ちょっとどっか
ค่ะ นี่ค่ะ
うん、聞いてみようか。
เมนูหน้าร้านนะคะ คือเปิด 4 โมงค่ะ เปิดบ่าย 4 โมงเย็นนะคะ เราอาจจะมาก่อนเวลาค่ะ แต่เราก็จองไว้แล้วนะคะ คนต่างชาติเยอะ ช่วงนี้เป็นหน้าไฮนะคะ จะเข้าเดือน 10 แล้ว คนต่างชาติ คนอะไรมาเที่ยวที่เกียวโตเยอะมากเลยค่ะ ทุกๆคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ รอเวลาก่อนค่ะ นี่ค่ะ เปิดซิมบ่าย 4 โมงนะคะ อีก1 นาทีค่ะ ร้านจะเปิดแล้วค่ะ ทุกคนดูคนรอยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปกันเลยนะคะ เราเป็นคิวแรกค่ะ แต่เราก็จองไว้แล้วค่ะ ช่วงรอเวลาค่ะ อีก1 นาทีค่ะ อีก1 นาทีเราเข้าไปในร้านแล้วนะคะ คิวยาวมากเลยค่ะ
お名前だけお伺いします。
คาจิวาระเดซึมาค่ะ เข้าไปในร้านแล้วนะคะ
あ、行くで。
お母さんゆっくり。
ほら、みんな待たんで、ほら、
皆さんいっぱいで。
一番乗りやで。
椅子一旦出てこの辺置いといていただいて大丈夫です。
お姉さんどうぞ。เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
一旦一台だけしたら一台入って
โอเค お姉さん、お母さん一緒いいじゃない。โอเค โอ้โหคนเยอะมากเลยค่ะ ทุกๆคนรอคิวกันเข้ามานะคะ
ピンク早座れや、お前飲みよう。
お疲れ様です。はい、乾杯。
みんなは
乾杯ค่ะ
石垣も頼んどく？
ทุกๆคนคะ คุณพิงค์มี special มาจากบ้านนะคะ แจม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  นี่คือ โอ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เราเป็นคนไทยเราต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะคะ
はい。どれ？
มีอะไรมาเสิร์ฟคะ มาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เอามาจากบ้านค่ะ แจม
大エビ串揚げ。
นี่ค่ะ
エビの串揚げ食べるか？
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เอาช้อนมาจากบ้านนะคะ เปิดแล้วหอมมากเลยค่ะ แต่คือคนญี่ปุ่นได้กลิ่นกระเทียมคงจะไม่หอมเหมือนเรานะคะ お願いします มาแล้วค่ะ หอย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 ค่ะ
はい。
ว้าวこれ何エビ
これ牡蠣や。
โอ้ คุณพิงค์มาแล้วค่ะ
これいくつ頼んだん？
มากินกุ้งกันนะคะ อืม
いただきます。
いただきます。もういただいてます。
อืม
なんか何ぼでも食えそう。
กุ้งสดมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะเด้งดึงดังเลยค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ มีอะไรมั่งคะ ว้าว จะมีไข่สดแล้วก็จะมี มันปูแล้วก็อิคุระ แล้วก็ปูนะคะปูตายละ
痛風やで、これ。
ว้าว
痛風。見てみ、ほら、痛風。はい、どうぞ。
これってどうしたらいいの？混ぜたらいい。
醤油をかけて、混ぜて、醤油そこ。
มาค่ะ มากินหอยกันนะคะ นี่ค่ะต้องได้น้ำจิ้มไทยนะคะ โอเค ให้คุณคุณนี่ โอเคคุณคุณนี่ มาค่ะ หอยสดมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานมากเลยค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ
食べるよ、頼んだ。
おばちゃんパクまだ食べる？あ、まだでもあるで。私も食べる。
もう何個でもいいし、食えや、もう。
มาอีกหนึ่ง
生で売ってる。
เมนูแล้วค่ะ
お刺身とどう違うの？
แซลมอนยูเกะก็คือ
かけ混ぜたり、タレがかかってる。
แซลมอนแล้วก็มีไข่สดนะคะทุกคน โอเคค่ะ แซลมอนยูเกะค่ะ แซลมอนยูเกะค่ะ แซ่บอร่อยมากแล้วค่ะ สั่งมาอีกถาดแล้วค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ หอยนึ่งค่ะ หอยนึ่ง <laughs> มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ หอยคากิคากิ
はい。
คากิไข่ โอเคค่ะ
そうやしな。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ
TV は、熱燗。私ら親の時はそういう、あ、ほら、焼酎とかなかったし。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะทุกๆคน
あんなんや。
ว้าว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 
あ、いいよ。
どうぞやもん。
คากิฟรายหอยทอดนะคะ
どうぞ。だってこれって
あったかいお茶。2000円や。
อร่อยมากแล้วค่ะ อีกเมนูแล้วนะคะทุกๆคน
何でも卵で騙されてるような。
มีไข่ข้างในด้วยค่ะ
なんか卵好きやな、ここ。
ว้าว อีกุระอีกุร
卵でまぶすってや
ねえ、日本人好きやもん。
ะ
でもなんかこんな。
なんでほら、月見って言ってみんな卵。
あ、そうなんや。
そんな安ないで。
กลับบ้านกันแล้วค่ะ อิ่มมากเลยค่ะ อยู่บนแท็กซี่เลยนะ
そうなん？
うん。
คะ โอเนซังไอ
はーい。
โอกาซัง
大阪の駅前みたいな。
ไฮ
そうなんや。
うん。
เจอกันที่บ้านนะคะ
京都では初めてかなんかかな。
ไฮ ถึงบ้านกันแล้วค่ะทุกๆคน โอกาซัง
お金ちょうだい。
登録
ไอโอเนซัง
チャンネル登録お願いします。
ไอ อาซึกุจังวะ
はーい。
please เองโอเองโอどこお姉さんこにはだか
何何？
あ please tell about
危 ない、危ないんか。お金ちょうだい。
<laughs> ขอบคุณค่ะ
私も。
<laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
バイバイ。
และเจอกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคุณ pink Japan ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถึงบ้านกันแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ